แม้ว่าจะผ่านมาหลายวันแล้วนะคะในเรื่องของตรุษจีนมาแล้ว แต่ว่าการเฉลิมฉลองของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดภูเก็ตยังคงมีอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งเพิ่งมีการเปิดงานตรุษจีนภูเก็ตนะคะ เดือน สาม บ้านเรา Phuket Festival สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ที่บริเวณแยกธนาคารชาร์เตอร์อย่างยิ่งใหญ่นะคะ
ครับ
โดยงานนี้ค่ะมีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวได้แห่เที่ยวงานและก็ร่วมงานกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ และวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่จะได้มีการจัดขึ้นค่ะ ไปติดตามบรรยากาศได้จากคุณสุนิสาหงทองนะคะ ผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ
เชิญครับ
วันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายของการจัดงานตรุษจีนภูเก็ตเดือน สาม บ้านเรา Phuket Festival สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ จัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตค่ะ โดยบรรยากาศในวันนี้นะคะ จุดที่หนิงยืนอยู่ก็คือที่อุโมงค์โคมไฟมังกรค่ะ ที่มีความยาวกว่า สี่สิบ เมตร ทอดยาวบนถนนภูเก็ต ตั้งแต่แยกแถวน้ำถึงบริเวณแยกธนาคารชาร์เตอร์ค่ะ ซึ่งบรรยากาศนะคะก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงกลางวันค่ะ ซึ่งภายในงานนะคะก็มีจุดเช็คอินให้ถ่ายรูปเช็คอินกันจนถึง แปด จุดค่ะ จุดที่หนึ่งคือถุงเงินจีนค่ะ ตั้งอยู่ที่บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชินีหรือว่าลานมังกรค่ะ จุดที่สองที่บริเวณมังกรทอง เทพมังกรสีทองที่สูงกว่า สี่ เมตร ประชาชนนะคะก็สามารถที่จะเดินลอดท้องมังกร ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลได้ค่ะ จุดที่สามคือหัวสิงโตเชิดอวยพร ตั้งอยู่ที่บริเวณพิพิธภัณฑ์แยกธนาคารชาร์เตอร์ค่ะ จุดที่สี่คือว่าวโคมไฟและจุดที่ห้าเป็นหน้ากากสิงโต จุดที่หกจะมีมังกรพันโคมไฟจีนค่ะ ตั้งอยู่ที่บริเวณถนนพังงา ส่วนจุดที่เจ็ดนะคะจะเป็นตุ๊กตาพองลมยะหยาค่ะ ที่มีความสูงกว่า สี่ เมตรกันเลยทีเดียวค่ะ และจุดสุดท้ายคือจุดที่แปดว่าวโคมไฟนะคะ ที่มีสีสันโคมไฟอย่างสวยงามค่ะ เมื่อเราถ่ายรูปนะคะเช็คอิน แล้วก็สแตมป์พาสปอร์ตนะคะ ครบทั้ง แปด จุด เราก็สามารถที่จะรับของรางวัลได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศที่หนิงนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ในบางส่วนในวันนี้ค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับประธานชุมชน ย่านเมืองเก่าภูเก็ต ที่จะมาบอกในเรื่องของการจัดงานนะคะ ที่ทางเทศบาลได้ร่วมกับทางเทศบาลนครภูเก็ต และย่านชุมชนเมืองเก่าภูเก็ตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยากให้พูดในเรื่องของภาพรวมและก็ในการที่จัดงานครั้งนี้ที่มีการขับเคลื่อนจังหวัดภูเก็ตไปด้วยกันกับทางเทศบาลนครภูเก็ตค่ะ
ครับ ก็งานที่ภูเก็ตนะครับ ก็มีการเทศบาลนครภูเก็ตมีการจัดงาน ตรุษจีนนะครับ ซึ่งที่นี่เราจะเรียกว่างานเดือนสามนะครับ ซึ่งของที่นี่จะจัดด้วยกันสามวัน อย่างเช่นในปีนี้นะครับ ก็วันตรุษจีนวันที่สิบกุมภานะครับ ส่วนที่นี่ก็เราก็จะจัดวันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้าย ซึ่งวันสุดท้ายเนี่ยในช่วงกลางดึก เราจะมีประเพณีไหว้เทวดาในวันสุดท้ายของวันนี้ด้วยนะครับ ปกติในการจัดงานเราได้รับความร่วมมือจากสมาชิกในชุมชนย่านเมืองเก่านะครับ ที่จะช่วยกัน จัดบ้านนะครับทำให้ บ้านเมืองสะอาดเรียบร้อย แล้วก็ให้ความร่วมมือในการที่จะต้องปิดการจราจรและก็ไม่จอดรถยนต์นะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อต้องการให้นักท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติ ได้มีโอกาสเข้ามา เดินในย่านเมืองเก่านะครับ ได้สัมผัสนะครับกับต้นทุนในย่านเมืองเก่าที่เรามีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาคารเก่าชิโนยูโรเปียน หรือได้เดินชิมสัมผัสกับอาหาร ที่หลากหลายนะครับของภูเก็ตนะครับ ไม่ว่าเป็นอาหารพื้นเมือง หรืออาหารที่ หลากหลายจาก ทั่วประเทศของของประเทศไทยนะครับ นอกจากนี้นะครับนักท่องเที่ยวจะได้ชมกับการเดินแบบ ชุดพื้นเมืองภูเก็ตนะครับในค่ำคืนนี้นะครับในเวลาสองทุ่มนะครับที่เวทีกลาง แยกชาร์เตอร์นะครับ ดังนั้นก็อยากจะขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับ ถ้ายังมีเวลาก็ขอเชิญที่ ย่านเมืองเก่าภูเก็ตครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะวันนี้นะคะในที่ของจังหวัดใกล้เคียงหรือว่านักท่องเที่ยวนะคะ ก็สามารถที่จะมาร่วมชมในเรื่องของการเดินแบบผ้าไทยค่ะในเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ ขออภัยค่ะ สิบแปดนาฬิกาค่ะ และในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีนะคะ ก็สามารถที่จะร่วมพิธีไหว้เทวดาได้ค่ะ และเรื่องของการที่ใครจะมาพับนะคะ พับของกระดาษเงินกระดาษทองก็สามารถมาร่วมกิจกรรมกันได้ค่ะ ก็เห็นได้ว่านะคะในค่ำคืนนี้ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นคืนสุดท้ายก็นักท่องเที่ยวก็จะอาจจะเดินทางหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งบรรยากาศในวันนี้นะคะหนิงก็นำมาฝากคุณผู้ชมเป็นบางส่วนค่ะ ใครที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงก็รีบเข้ามาในการเดินทางที่บริเวณที่ย่านเมืองเก่าภูเก็ตที่จังหวัดภูเก็ตในวันนี้ค่ะ